สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูการ Learning ลิ้นปี่ผีเสื้อของ Toyota Altis CVT นะครับ ปี 2014 ก็คือ เห็น เรือนลิ้นเร่งของลูกค้ามันดำนะ ผมก็เลยจัดการ ถอดออกมาล้างทำความสะอาดให้นะครับ แล้วสตาร์ทเครื่องเนี่ยมันเป็นปกติอยู่แล้วว่าเครื่องมันจะต้องเร่งแบบว่ารอบมันสวิงอะนะ มันไม่นิ่ง โอเค วันนี้เราก็มาดูกันครับว่า สำหรับเครื่อง Autel 906 BT เนี่ยมันใช้งานยังไง อันนี้ผม เลือกเป็นภาษาไทยนะ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะออกไปที่ขั้นตอนแรกก่อน พอเราเข้ามาหน้านี้นะครับ เราจะเห็นว่าเป็นการวินิจฉัยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอดูนี่ก่อน การวินิจฉัยนี่ครับ แล้วเราก็เข้ามาที่ Toyota เพราะรุ่นนี้เป็น Toyota Altis นะครับ ก็รอเครื่องโหลดแป๊บหนึ่ง ครับ จากนั้นก็มาที่การเลือกอัตโนมัตินะครับ ไปที่อ่านนะครับ มันกำลังอ่านหมายเลขตัวถังของรถอยู่นะครับ สักครู่ ก่อนที่จะทำอย่างเงี้ย ผมลืมบอกว่าเราต้องมา on กุญแจอยู่นะครับ on กุญแจ มาที่ตำแหน่ง on นะ ค้างไว้ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องนะครับ on ไว้ แล้วก็เราก็เลือกรุ่น Corolla นะครับ มาที่ Order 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 นี่แหละ Order มั้ง ผลิตภัณฑ์ TMT นะครับ Thailand นะครับ ก็ปี 2012 นะครับ ไม่มีกุญแจอัจฉริยะก็คือเป็นกุญแจ keyless นะครับ ก็ ครับกดใช่ ตะกี้เขาจะยืนยัน status ของรถนะครับ จากนั้นก็รอสักครู่ กำลังสื่อสารตัวรถอยู่นะครับ โอเค เราก็เจอฟังก์ชัน 4 ฟังก์ชันนะครับ ก็จะมีวิเคราะห์ฟังก์ชันยอดนิยม ตั้งโปรแกรม แล้วก็การอะไรสักอย่างเนี่ย กด การปรับตั้งค่าเองนะครับ แล้วก็มีโปรไฟล์ยานยนต์นะครับ โปรไฟล์ยานยนต์ก็จะเป็นพวกตะเกียก่อนที่เราจะเข้ามาตกลงนะครับ จะเป็นโมเดล Corolla Area European Other แล้วก็ Order แล้วก็ model code นะครับ ZRE นะครับ Manufact ก็คือโรงงานอ่ะ มันแปลว่าโรงงานอ่ะ ผลิตภัณฑ์นะครับ sub year ประมาณนี้ ครับ โอเค เราเข้ามาที่ฟังก์ชันยอดนิยมนะครับ เราก็จะเห็น 12 ฟังก์ชัน 12 3เอ้ย12 13 4 14 ฟังก์ชันนะครับ เราก็จะเห็นมี oil reset แบตเตอรี่ไล่ลมเบรกนู่นนี่นั่นนะครับ เราทีเนี้ยเราจะมาปรับแต่งตั้งค่า learning ลิ้นเร่งนะครับ เราก็กดไปที่ลิ้นเร่งครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็มันมี reset หน่วยความจำ reset ค่าการเรียนรู้นะครับ ก็มาที่ reset ค่าการเรียนรู้นะครับ ใช้ฟังก์ชันนี้เพื่อ reset ค่าการเรียนรู้ทั้งหมดที่เกี่ยวกับการทำงานของเครื่องยนต์นะครับ ที่เกี่ยวกับการทำงานของเครื่องยนต์นะ โอเค ก็กดตกลงนะครับ มาที่เนี่ยเขาก็จะบอกว่า this function will perform นะครับ learning ครับแล้วไอเนี่ยอ่านว่าอะไรไม่รู้นะผมอ่านไม่ออก reset นะครับ confirm the following นะครับ ก็คือว่าทำตามขั้นตอนด้านล่างนี้นะครับ engine on เรา on แล้วนะ engine เอ้ยไม่ใช่ engine injection นะครับ ก็คือสวิตช์กุญแจ on นะครับ injection switch is on นะครับ แล้วก็ engine is off นะครับ เครื่องยนต์ดับอยู่ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยมันจะอยู่ที่ต้องมากกว่า 9 โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ voltage is more than 9 โวลต์นะครับ แต่แบตเตอรี่ลูกนี้ก็มีค่าแรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ 12 โวลต์นะครับ โอเค ผ่านเกณฑ์นะครับ พอเราผ่านเกณฑ์ทีนี้เราก็กดตกลงเลยนะครับ ก็ please next to start resetting นะครับ ต่อไป resetting กำลัง reset โปรดรอสักครู่นะครับ โอเค การ reset ค่าการเรียนรู้เสร็จสมบูรณ์นะครับโปรดดูเอกสารที่เกี่ยวข้องสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เราก็กด ESC ออกมาก็คือโอเคแล้วนะครับ อันนี้ก็เราจะเข้าไปที่หน้าวิเคราะห์นะครับ โอเค การ learning ปีกผีเสื้อของ Toyota Altis ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยววันหน้าเนี่ยมันมีคลิปอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เป็นความรู้ดีๆอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ไม่ค่อยถ่ายชัดเท่าไหร่นะครับ ต้องขออภัยสำหรับ FC ทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็ช่างใหม่รับซ่อมเกียร์ออโต้ทุกรุ่นนะครับ เบอร์โทรติดต่อ 0958781365 นะครับ อยู่ดินแดงพระราม 9 นะครับ ผมจะอยู่หลังฟอร์จูนทาวน์นะครับ สวัสดีครับ